สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไทยวูดพาชมประตูไม้สักชุดบานเลื่อนสี่ชิ้น แกะสลักสวยๆกันค่ะ เซตนี้ท่านลูกค้าเลือกแบบประตูคู่กลาง เป็นงานแกะสลักภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยค่ะ ลูกฟักกลางแกะสลักหงส์มังกร ล้อมกรอบด้วยเส้นสายลายไทย ลูกฟักด้านบนแกะสลักปลาเงินปลาทอง ลูกฟักด้านล่างแกะสลักฟักเงินฟักทองสวยงามเสริมมงคลมากๆค่ะ บานประตูด้านข้างเป็นแบบลูกฟักผสมลายไทย และแกะสลักพองาม เพื่อชูให้บานคู่กลางโดดเด่นค่ะ นอกจากงานแกะที่ท่านรับชมอยู่นี้แล้ว ท่านยังสามารถเลือกลายแกะสลักที่ท่านชื่นชอบได้อีกด้วยนะคะ สามารถเลือกชมแบบประตูสวยๆได้ที่เว็บไซต์ของไทยวูดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ